สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ พี เอฟ Level ไฟว์ Channel กับเกม Guardian Tales นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวละครอีกหนึ่งตัวที่จะมีการอัปเดตในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับผมขึ้นเป็น หก ดาว ซึ่งก็จะเป็นตัวของ Idol Captain Eva นะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าเป็นหนึ่งในตัวละคร หก ดาวที่ไม่ค่อยแนะนำให้ทำสักเท่าไหร่ ส่วนถ้าถามว่ามีเหตุผลอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราก็มาดูกันในคลิปนี้ละกันนะครับ UgPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UgPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level ไฟว์ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level ไฟว์ Channel กันด้วยนะครับ Idol Eva นะครับเป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่จะเข้ามาใน patch ถัดไปนะครับที่สามารถวิวัฒนาการขึ้นเป็นตัวละคร หก ดาวได้นะครับทำไมต้นคลิปผมถึงบอกว่า Idol Eva เนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับการที่จะปั้นมากสักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าตัวละครมันเนี่ยมันขึ้นเป็น หก ดาวแล้วหน้าตาจิ้มลิ้มขนาดนี้ก็ตามนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาฟังเหตุผลกันนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าจะให้พูดตามตรงเลยก็คือ หนึ่ง ตัวของเอวาเนี่ยไม่มี Impact ในความสามารถที่ดีมากพอสำหรับตัวละคร หก ดาวด้วยซ้ำนะครับผมในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าทำขึ้นมาแล้วเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ไหมและสามารถใช้งานในคอนเทนต์ไหนได้ดีบ้างหลักๆก็จะมีสองคอนเทนต์ด้วยกันก็คือหนึ่งคอนเทนต์ raid boss นะครับผมก็คือบอสกิลกับอีกคอนเทนต์หนึ่งก็จะเป็นตัวของบอสรัสนะครับซึ่งสองคอนเทนต์นี้เนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ที่สามารถใช้งานได้ดีมากๆนะครับผมแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยนอกจากตัวของตัวละครมันสวยแล้วเนี่ย Impact ของตัวละครมันที่เราเนี่ยเอามาใช้งานแล้วเนี่ยมันไม่ได้เก่งมากพอสำหรับตัวละครที่มันควรจะเป็นหกดาวนะครับซึ่งไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการ buff ตัวละครตัวนี้กันบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเรามาดูกันทีละส่วนเลยละกันเนาะส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของค่าพลังโจมตีนะครับผมจากเดิม สองพัน พันหนึ่งร้อย ขึ้นมาเป็น สองพันสี่ร้อย นะครับผมตัวของเลือดนะครับผมก็ขึ้นมาประมาณ สองหมื่น นะครับแล้วก็ตัวของ Defense เนี่ยเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบ ถือว่ายังเป็น stat ทั่วไปนะครับผมสำหรับตัวละครสาย support ที่อัปเดตเพิ่มขึ้นมานะครับในส่วนของความสามารถที่เมื่อขึ้น หก ดาวแล้วเนี่ยจะมีตัวของ Leader Skill Starlight Stage เข้ามาที่จะทำการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมด แล้วก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้รับค่าพลังป้องกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวของ Leader Skill นะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวต่างๆที่เราควรจะรู้ไว้นะครับผมว่าถ้าหากอัพขึ้นเป็น หก ดาว แล้วปลุกพลังจุดไหนบ้าง จะเพิ่มอะไรมายังไงเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกเลยก็คือส่วนของ skill ปาร์ตี้นะครับเมื่อปลุกพลังขึ้นมาเป็น หก ดาว ค่าพลังโจมตีของไร้ธาตุเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติทั่วไปของตัวละคร หก ดาวเนี่ยที่อัปเดตขึ้นมานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจุดแรก ถ้าหากว่าใครทำก็ต้องอัพนะครับถัดมาจุดที่สองนะครับผมที่จะเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นในเรื่องของการโจมตีปกตินะครับผมซึ่งเขาจะทำให้การโจมตีปกติเนี่ยเร็วขึ้นกว่าปกติ แต่เท่าที่ผมลองเล่นดูแล้วเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเร็วขึ้นขนาดที่แบบว่าอัพมาแล้วคุ้มค่ามากขนาดนั้น มันก็สามารถเพิ่มเติม damage ให้ได้นิดหน่อยนะครับ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ คืออาจ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้จะถึงเลยด้วยซ้ำหรือเปล่านะ แต่มันช้ามากจริงๆนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ลองไปทดสอบกันเองแล้วกันนะครับ ระหว่างก่อนอัพกับหลังอัพนะครับ ถัดมาส่วนที่สามเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Chain Skill นะครับผมที่มีการอัปเกรดและเพิ่มความสามารถขึ้นมา อันนี้เนี่ยค่อนข้างดูดีหน่อยนะครับที่อัปเกรดขึ้นมาส่วนหนึ่งเลยก็คือการเพิ่มพลังโจมตีขึ้นมาจาก สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกับส่วนที่สองที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือในส่วนของ buff เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนี่ย buff จะอยู่เพียงแค่ ห้า วินาที ก็จะทำให้ตัวของ buff เนี่ยเพิ่มขึ้นกลายเป็น แปด วินาทีนะครับผมทำให้ตัวของ Chain Skill เนี่ยก็จะช่วยเสริมในเรื่องของ damage เพิ่มขึ้นอีกประมาณ สาม วิทำให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยตีแรงขึ้นไปอีกในประมาณหนึ่งเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่สองนะถัดมาก็จะเป็นเอฟเฟกต์สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของ passive นะฮะซึ่งเอฟเฟกต์สุดท้ายที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็เปลี่ยนจากการฟื้นฟูนะครับผมจากเดิมเนี่ยฟื้นฟูให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มีเลือดน้อยที่สุด สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมากลายเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็การโจมตีครั้งสุดท้ายเนี่ยก็จะทำให้ heal เพื่อนร่วมทีมทั้งหมด หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะตรงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือจะไม่มีการ heal ในการโจมตีครั้งสุดท้ายนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัวของการ heal เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาในการโจมตีครั้งสุดท้ายแรงขึ้นนะครับแต่ส่วนอื่นๆเนี่ยก็ไม่มีอะไร buff เพิ่มเติมนะครับส่วนของ buff def สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงเท่าเดิมนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าไม่ใช่คอนเทนต์ boss rush ที่เราเนี่ยห่วงเรื่องเลือดมากจนเกินไปหรือว่ากลัวว่าจะ heal ไม่ทันเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องอัพนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นในตัวของอาวุธ หก ดาวของเอวากันบ้างละกันนะครับ ตัวของ Angel Voice Angel Voice เนี่ยการอัพขึ้นจาก ห้า ดาวขึ้น หก ดาวเนี่ยพลังโจมตีก็ขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับ จาก หนึ่งพันเก้าร้อย ขึ้นมาเป็น สองพันเจ็ดร้อย เพิ่มขึ้นมาประมาณ แปดร้อย ถือว่าอยู่ในแง่ของตัว sup ตามปกติทั่วไปนะครับผมส่วนตัวอื่นเพิ่มเติมเนี่ยถามว่าในตัวของไม้เท้าของเอวานั้นมีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นบ้างที่เราเนี่ยอัปเดตหินปลุกพลังแล้วเนี่ยมันจะเก่งขึ้น อันดับแรกเลยก็คือตัวของ skill อาวุธ Rainbow Sherbet นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยคือไม่ได้เพิ่ม damage เพิ่มขึ้นนะ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือการทำให้ขอบเขตของ skill เนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเอาจริงเดิมทีอะ skill อาวุธอะมันก็กว้างอยู่แล้วนะครับผมการอัพเพิ่มขอบเขตขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็กว้างขึ้นไปอีก แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันทำให้ตัวละครตัวนี้น่าอัพมากสักเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ได้มองว่าเป็นตัวละครที่นำได้ดีมากขนาดนั้น ในกรณีที่เอาไปเล่นทีมไร้ธาตุนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนนี้คือเฟรุนกับตัวของอึนฮาเนี่ยยังนำได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคือไม่ต้องอัพนะครับถัดมาอีกอันนึงก็จะเป็นในเรื่องของ buff นะครับผมตัวของซาเวฟนะฮะซึ่งซาเวฟเนี่ยจากเดิมนั้นมันจะทำให้เพื่อนร่วมทีมได้รับ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา หก วินาที แล้วก็มีติด cooldown แปด วิเนาะก็จะมีในช่วงระยะเวลา สอง วินาทีที่ตัว buff เนี่ยมันอาจจะไม่ติดนะครับตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราอัพขึ้นมาแล้วนะครับผม มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไป ก็คือการทำให้อันดับแรกเนี่ยตัว buff cooldown เนี่ยจาก แปด วินาทีก็เหลือ หก วินาทีทำให้ตัว buff เนี่ยติดอยู่ตลอดเวลานะครับผมแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็คือตัวของการเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยจะโดนปรับเปลี่ยนด้วยนะครับให้มีการเพิ่มโอกาสโจมตีติด critical เพิ่มขึ้นด้วยนะครับแต่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่ตรงที่ว่าพลังโจมตีเนี่ยอ่ะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับตัวของเอวาแล้วก็อัตรา critical เนี่ยเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยเช่นกันสำหรับเอวาแต่ว่าในตัวของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะโดนลดพลังโจมตีไปนะครับผมจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมทั้งการโจมตีแล้วก็โอกาสโจมตีติด critical คือมันจะทำให้ตัวของ damage เนี่ยมันหายไปแต่เราได้ในเรื่องของโอกาสโจมตีติด cri บ่อยขึ้นแค่นั้นเองนะครับผมอันนี้เองเนี่ยถามว่าควรอัพไหมก็ควรอัพด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่ายิ่งติด cri เนี่ยมันก็จะได้ damage สูงกว่าตอนที่ไม่ติด cri อยู่แล้วนะครับ feel เดียวกับตัวของกาเบียสเลย แต่เพียงแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ควรจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าของกาเบียสเนี่ยมันดูดีกว่าตรงที่ว่าเดิมทีเนี่ยมัน buff damage แค่ตัวเดียว แต่ว่ามันทำให้ตัวของ buff เนี่ยมันกลายเป็นให้ทั้งทีม แต่ว่าลดเปอร์เซ็นต์ลง แต่ตรงนี้เนี่ยจากเดิมอ่ะมัน buff ทั้งทีมอยู่แล้วนะครับผมก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ควรลดแหละ มันก็ควรจะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับทั้งทีมไปเลยจะดีกว่านะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวละครนะครับ ต่อมาในเรื่องของการทดสอบตัวละครนะครับ อันดับแรกเนี่ยให้ดูในเรื่องของการโจมตีปกติก่อนนะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้มองว่าตัวของเอวาเนี่ยมันตีเร็วขึ้นเลย แม้แต่นิดเดียวนะครับผมอาจจะเร็วขึ้นแหละแต่ผมอาจจะรู้สึกไม่ได้นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าตัวของเอวานั้นก็ไม่ใช่ว่าจะทำ damage ได้ดีมากพอนะครับ เพราะว่าการโจมตีเนี่ยดูนะหนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ซึ่งครั้งที่สามเนี่ยการโจมตี damage เนี่ยมันจะค่อนข้างกระจายนะครับคือการโจมตีครั้งที่สามเนี่ยถ้าหากว่าแบบไม่ได้โจมตีติดตัวเนี่ยคือมัน damage มันจะไม่ค่อยดีมากนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าโจมตีติดตัวเนี่ยแล้วมันโดนหลายฮิตนะครับผมมันจะมี damage เพิ่มเติมขึ้นมาด้วย แล้วก็การโจมตีแต่ละฮิตเนี่ยคือมันแรงแค่ แปดหมื่นนะฮะอันนี้ก็คือติด cri แล้วก็คือแรงแค่ แปดหมื่น แล้วก็การโจมตีเนี่ยเพียงแค่สาม step เท่านั้นทำให้ ดี พี เอส ของมันเนี่ยจากการโจมตีปกตินั้นคือไม่ดีมากเท่าไหร่นะครับตัวของ skill อาวุธเนี่ยคือค่อนข้างดูดีหน่อยนะตรงที่ว่าเออคือมันกว้างมากนะครับผมก็คือมันยิงไปเป็นรูปพัดนะครับซึ่งมันทำ damage ได้ค่อนข้างดี ในกรณีที่หากว่าเราเล่นนำเป็นตัวนำหลักนะครับผมแล้วก็ cooldown เนี่ยคือไม่ได้นานมากจนเกินไปเนาะประมาณ เจ็ด วินาทีสำหรับตัวของการ test แล้วก็สามารถลดลงได้มากกว่านี้ด้วย ซึ่งมันก็ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับผมสามารถทำ damage ได้ดีมาก แต่เพียงแต่ว่า content เนี่ยถ้าหากว่าจะเอาไปลง arena ก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะว่าตัวมืดเนี่ยเก่งๆค่อนข้างที่จะเยอะ อย่างตัวของเคลลี่นะตอนนี้หรือมีคนเอาอาราเบลก็ไปลงด้วยเช่นกันตัวของไรท่าเนี่ยยังไงก็สู้ยากนะครับผมอ่ะส่วนในเรื่องของการเล่น content คอลอสเซียมเนี่ยก็เช่นกันนะครับอาราเบลเนี่ยก็ครองในตัวของคอลอสเซียมอยู่นะครับซึ่งถ้าเราเนี่ยจะเอาตัวของไรธาตุไปเป็นตัว support เนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่ถ้าเปรียบเทียบกับตัวของกาเบียสกับที่สำคัญเลยก็คือส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ ดี พี เอส ที่ทำได้ คือเราจะเห็นได้ว่า ดี พี เอส เนี่ยมันน้อยแบบน้อยมากๆอ่ะฮะคือมันน้อยมากจนมันไม่มี Impact ของตัวละคร หก ดาวเลย แม้แต่นิดเดียว ซึ่งถ้าหากว่าเป็นความสามารถนี้เนี่ย แล้วมันยังเป็นตัวที่คือไม่ได้ขึ้น หก ดาวแล้ว ดี พี เอส ประมาณนี้ผมยังพอรับได้นะ แต่พอมันขึ้นเป็น หก ดาวแล้วมันทำได้แค่นี้ ผมเลยมองว่ามันไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตัวของ Leader Skill เองก็ตามเนี่ย มันไม่ใช่ Leader Skill ที่เราเนี่ยสามารถใช้งานได้ในแต่ละคอนเทนต์เลย เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เล่นเป็นตัวนำหลักอยู่แล้ว เราก็แทบจะไม่ได้ใช้ คือจะไปใช้กับพวกตัวของคอนเทนต์อื่นๆ อย่างพวกอะไรดีอะที่แบบว่าเราสามารถเล่นแล้วก็ใช้ Leader Skill ได้ ก็จะมีเพียงแค่ตัวของบอสรัสกับบอสกิลซึ่งเราไม่น่าจะนำหลักอยู่แล้ว แล้วมันไม่ได้ boost damage เราก็จะไม่ใช้กันนะครับผมส่วนตัวของ Co-op Expedition เองเนี่ยก็ไม่น่าจะมีใครใช้ตัวนี้หรือเปล่าสำหรับตัวของ Support คือมันมีตัวอื่นที่ดีกว่าเยอะมากอะฮะผมก็เลยมองว่าตัวละครตัวนี้ยังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่สำหรับการเล่นแล้วก็สำหรับการปั้นมากจริงๆ คือปั้นมามันก็ไม่คุ้มแหละ ถ้าจะให้พูดตามตรงอะนะฮะเออสำหรับตัวละครตัวนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ถือว่าเป็นตัวละครแรก ๆ เลยนะครับที่ออกมาเป็น หก ดาวนะครับผมแล้วผมเนี่ยไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ปั้นสักเท่าไหร่เลยก็คือ ถ้าทำได้เนี่ยไม่ปั้นเลยจะดีกว่านะครับคือเป็นหนึ่งในตัวละครที่เป็นตัวละครที่ปั้นมาคือยังไงก็ไม่คุ้มนะครับทั้งเรื่องของความสามารถที่ไม่ดีพอสำหรับตัวละคร หก ดาว มันควรจะเก่งกว่านี้และควรจะเก่งกว่านี้มาก จากทรัพยากรต่างๆ ที่เราเนี่ยจะใช้กับตัวละครของมันไป กับ สอง เลยเนี่ยคือปั้นขึ้นมาแล้วทำให้ตัวละครที่มีอยู่เดิมณปัจจุบันอย่างทีมตีบอสไร้ธาตุเนี่ยไม่ได้เก่งขึ้นมากอย่างที่ควรจะเป็น ในขณะที่ตัวละครอื่นๆ คือปั้นมาคือแม่งเก่งสุดเก่งเยอะเก่งจัดแบบเก่งมากๆเลยนะครับ แต่ตัวละครตัวนี้คือมันปั้นขึ้นมามันก็แรงขึ้นแค่ประมาณ คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึงเลยนะครับผมมันก็เลยรู้สึกว่าเราจะปั้นทำไมวะเรารอดูตัวอื่นก่อนดีกว่านะครับผมแต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยต้องการเปิดสมุดอันนี้คือต้องปั้นอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าการเปิดสมุดในการปั้น หก ดาวเนี่ยก็ได้ stack เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมกับใครที่แบบว่าเออชอบจริงๆอยากได้ใช้ได้ใช้งานจริงๆคืออวยอ่ะคือปั้นไปเถอะนะครับผมแต่ถ้าถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นยากนะครับผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับส่วนคนอื่นมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์กันดูแล้วกันนะครับอันนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับยังไงเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ปั้นนะครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้เนาะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Guardian Tales กันด้วยนะครับยังไงวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ